ลานะพี่ โชคดีจ้ะ ไอ้มึงแลแต่เสียงก็ทุ่มลงตายโหงมัน กูไม่ กู เมียกูมาอยู่มาปี้มาแต่เปลว กูไม่ทุ่มที ของกูไม่เหมือนของมึงละ ทารูจเลยไปซื้อลูกปลา ไปซื้อไข่ไก่ เด็กรำแค่ตาย ก็มันทาไปติดข้างหูอยู่กัน ว่ายืนยิ้มเลยอยู่ เด็กร้องอยู่ ว้าย ว้าย กูบอกไปหลบเด็กว่าอย่าร้องลูก ป้ายิ้ม เดี๋ยวเราก็ไม่ใช่ป้าโยก โรคครันเลยจริง พรือไม่รู้ว่า ตาเท้าอยู่แล้ว ปากกว้างแล้ว ทารูจก็ไปหลายรวยได้ไปเลย ไอ้โอ้ แล้วตามตัวขึ้นมันก็ขังคอกเป็นกลูด เป็นกลูด กูถามว่าได้จังหวะหวัดหน้า กลากเธอไม่ใช่หวัดหน้า ตามใจมือมัน ได้กันแล้วก็อยู่กันชีกวานเข้าโลกนะกับกู ทุ่มเปรตได้กันหรอ ของต่างคนต่างจนกันจนต่อกันเรียน ข้าลาแล้ว ชื่ออะไรเหรอพี่ ผมชื่อเล่นนั้นชื่อหนูนุ้ยครับ ชื่อเล่นชื่อหนูนุ้ย ครับ ชื่อจริงอะ ชื่อจริงก็หนูนุ้ยไอ้เนี่ย แล้วถ้าบอกว่านุ้ยแหลกหนู เผื่อนุ้ยเมื่อนั้น ชื่อเล่นก็หนูนุ้ย ชื่อจริงก็หนูนุ้ย เยี่ยมปลื้ม ทุ่มได้เด็กใจอง ไม่ห้ามบัดนี้ถ้ากูไม่ไหม เอาผ้าขาวไว้ลูก ลาก่อนแล้วนะน้องศรีประภา ค่ะ ปากก็เหมือนกันเป็นคนหญิงไม่รู้ปันปรือ ชื่ออะไรคะ โอ้ ร่างเหมือนเถ้าแก่เลย ครับ ไอ้เหมือนเถ้าแก่มากเลย คนเราร่างมันคล้ายๆ กันนะ หน้าผากอย่างนี้ก็บอกว่ารวยทุกคนนี่ ไอ้รวยมารวยเท่าไรมันก็แต่ว่า ไอ้แทรกเตอร์อย่างมั่งก็ตัว 10 ตัว หือ มีแทรกเตอร์ตั้ง 10 ตัวก็รวยแล้วสิ ไอ้รวยอะนะ รวยเท่าไรไม่แต่ว่าแมคโครอัน รถขุดอันยังประมาณ 20 คัน ก็รวยแล้วสิ 20 กว่าคันนี่ เขาบอกว่าหน้าผากอย่างนี้อะ ไอ้รวยมันน่ะรวยเท่าไรไม่แต่ว่ารถเก๋งอันยังมั่งสัก 20 คัน ไอ้รถเครื่องอันมันลูกไก่จะลุย อันนี้ว่าติดต่อซื้อเรือบินสักลำ นี่ก็รถเก๋งคันนี้เอง มาได้ลูกเย็ดแม่ม ไหนแตกเลือดดีใช่ โอ้ พ่อข้า พ่อจะไปฆ่าพี่ที่ให้ตาย โอ้ พ่อข้า พ่อจะไปฆ่าพี่ที่ตายนะพ่อนะ เดี๋ยวลูกสีเป็นไม้บิดา ให้เพื่อนเขา เกิดมานามกำกำแล้วเราซบเซาเดียวดายแต่ยังลืมเธอไม่ลง ลาพนาก็นำพามานี่นอน ไก่แชมจอยจากนาเกลียนำนาเกลียงจากเวียงอง แค่โลบิดนำมณีออกจากที่เวียงวงบุกดงพยายามตามฆ่าคน เราทราบปีกว่าประชากรเดือดร้อนนัก ในอาณาจักรมีเสือร้าย ทำลายสถาน กัดกินประชากรตัวสิ่งกัน ทุกท่านเดือดร้อนประดุจจะดังกวนควัน พระภิกษุก็ไม่กล้าจากอาวาส พระภิกษุก็ไม่กล้าจากอาวาส ไปบิณฑบาตในยามเช้านึกแล้วเศร้ายิ่งยัน นักเรียนก็ไม่กล้าที่จะไป ถึงใครใครไม่กล้าออกนอกข้ามา บางวันก็เห็นตัวบางวันก็ไม่เห็นเป็นเช่นนี้ เราจีแสนจียิ่งหนักเป็นนักนะ ปะแผ่วไร เสื้อไรปะแผ่วตัวนี้ มาสร้างความอัปรีทุกเวลา มากัดกินชาวประชาเสียมากมาย กลุ้มใจจะตายแล้วเหรอสายพิน ระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในนครอุเชนีเมืองเรานี่ยังมีศัตรูประหลาดอยู่ชนิดหนึ่งคือพยัคฆาพระแผว พยัคฆาพระแผวตัวนี้มันกัดกินคนคืนหนึ่งไม่ต่ำกว่า100 คน ได้สร้างความหวาดหวั่นพลันเหลือแด่เหล่าอาณาประชาราษฎร์เป็นอย่างมาก พระภิกษุก็ไม่กล้าจากอาวาสไปบิณฑบาตในยามเช้ากลัวจะเป็นอันตรายกับพยัคฆาตัวนี้ นักเรียนก็ไม่กล้าจะไปโรงเรียน เกษตรกรก็ไม่กล้าออกจากบ้านไปทำงาน ทูลกระหม่อมเพคะ กระหม่อมอย่าลืมว่าเรื่องนี้ทูลกระหม่อมจะต้องแก้ปัญหาให้ได้ อย่าลืมว่าทุกแก่เจ้าวัดทุกแก่กษัตริย์ทุกแก่พ่อเรือนนะเพคะ ทูลกระหม่อมจะต้องแก้ ความทุกข์ของเหล่าอาณาประชาราษฎร์คือความทุกข์ของทูลกระหม่อมเองใช่ฉันรู้ ว่าความทุกข์ของเหล่าอาณาประชาราษฎร์ก็คือความทุกข์ของใคร แต่เราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงเมื่อประชากรเนี่ย เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนแต่พยัคฆาตัวนี้มันสร้างความเดือดร้อนไง ไอ้ที่เดือดร้อนนักก็บางวันก็เห็นตัวแต่บางวันก็ไม่เห็น เขาเรียกพยัคฆาพับแผวใช่แล้วเบคะ พยัคฆาพับแผว จะแก้ไขปัญหายังไงก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้อะ โบราณท่านกล่าวไว้ไม่ผิดว่าเมียพายหัวผัวพายท้าย มีปัญหาช่วยกันแก้ไขหน่อยสิ สายพิณ ถ้าเธอไม่ได้แก้ปัญหาเหล่านี้แล้วเหตุการณ์มันไม่ปกติหรอก ฉันน่ะงงไปหมด มืดแปดทิศงงไปแปดด้านหมดแล้ว ทูลกระหม่อมเพคะ คือหม่อมฉันได้ปรึกษาหารือกับลูก เอื้อมเดือนธิดาเรานี่แหละ ปรึกษาว่าไง เมื่อคืนนี้ฉันปรึกษากับลูกว่า ให้องค์พระราชาผู้เป็นพ่อนี่แหละประกาศเป็นทางการไปเลย ว่าผู้ชายคนหนึ่งคนใดหรือคนไหนก็ได้ ไม่จำกัดเกียรติยศฐานะวุฒิและความรู้ ให้ทุกคนเดินทางมาสู่พระนคร อุเชนี มาจับพยัคฆาพระแพรว ใครฆ่าพยัคฆาพระแพรวถึงแก่ชีวิต หรือฆ่ามันตายจับมันได้ เราจะให้รางวัลเอื้อมเดือนธิดาแต่งงาน อ้าว แล้วเอื้อมเดือนลูกจะยอมแต่งงานเหรอ ก็หนูจะยอมค่ะ เพื่อความสุขของเหล่าอาณาประชาราษฎร์ เพื่อพี่น้องประชาชน เพื่อการอยู่ดีกินดีและมีสุขของพี่น้อง ลูกยอมค่ะ ดีที่ลูก นี่ละเขาเรียกว่าช่วยแก้ปัญหาพ่อ ประชากรเดือดร้อน ลูกจะแก้ปัญหา พ่อก็ต้องสบายใจ พ่อเชื่อเหลือเกินว่าผู้ชายคนนั้นคงจะมีความสามารถที่จะมาจับพยัคฆาพระแพรวได้ ใครจับพยัคฆาได้นะ พ่อจะให้รางวัล เอื้อมเดือนแต่งงาน ผู้ชายคนนั้นจะง่อยเพลียเสียขาแข้งหักตาบอดพ่อก็ไม่ว่า ค่ะ แล้วหนูก็ยอมทั้งนั้นค่ะ ดีมาก ต้องอย่างนี้สิลูกพ่อ ช่วยกันแก้ช่วยกันคิด ปัญหามันมีมาก เราจำเป็นจะต้องช่วยแก้หน่อย ค่ะ นี่นาย ก็เนจะปลางอาญาไม่พ้นเกล้าพะยะค่ะ พระองค์จะมีประกาศจะรับสั่งอย่างไรแล้ว ขอพระองค์โปรดใช้ประกาศจะรับสั่งมาในเกล้าเดี๋ยวนี้เลยพะยะค่ะ นี่นายปราบ แกจงไปประกาศหน้าพระนครอุเชนีเดี๋ยวนี้ ประกาศเป็นทางการไปเลย ว่าผู้ชายคนหนึ่งคนใดไม่จำกัดเกียรติยศฐานะวุฒิและความรู้ ใครมีความสามารถจับพยัคฆาพระแพรวได้ เราจะให้รางวัลเอื้อมเดือนแต่งงาน แบ่งนครให้กึ่งหนึ่ง โอ้ย ประกาศเป็นทางการไปเลย ใช่ ถ้าใครมีความสามารถจับพยัคฆาพระแพรวได้แล้วจะให้รางวัลเอื้อมเดือนแต่งงาน ใช่ ไม่ว่าผู้ชายคนนั้นจะอ่อยเพลียเสียขาแข้งหักตาบอดก็ไม่ว่า ถ้ามีความสามารถเราให้ทั้งเป็น ถูกต้อง ให้ทั้งนั้น ตอนนี้ก็หมายความว่าให้เราไปประกาศ ที่หน้าบ้านหน้าเมืองอุเชนี ว่าถ้าใครมีความสามารถจับลอดช่องได้ พยัคฆา ไม่รู้ กูนึกว่าลอดช่อง ลอดช่องมาจับยากอีตายโหง เราตักช้อนนี้พลิกไปทางนู้น เราตักทางนู้นพลิกไปทางนี้ กูซัดหวำกันทั้งถ้วยได้เลยกันแล้วกู อันที่ว่าไป จับอยากให้เลื่อนนมลอดช่องมาไม่แล้ว ให้เราไปประกาศที่หน้าเมือง ว่าผู้ชายคนหนึ่งคนไหนที่มีความสามารถกินนมจีนเม็ดสัก6 กิโล ให้เดินทางมายังพระนครอุเจนี จับไปยากาปะแป้วแล้วก็จะให้รางวัลเอามากูควังไปโอ้ไอ้นู่น มากูปลำนักนะแล้วไปกับเรื่องกิน อะไรเลยขึ้นไปกดลอดไฟก็ใจว่าเนี่ยล่ามพลัดลงก้าหลีบหรอแล้ว กูเป็นขาวๆกูก็ใจว่าเนี่ยล่ามมาลองรัด ขึ้นไปคลอดพัวเดียวกว่าชอดใหญ่กินนังถึงลงชาเนี่ยล่ามบัญชาน้ำจีนก็โชว์ติดวันกูไป2 โล กูไปถึงเสือปลาแดงทำน้ำแกงข้าได้280น้ำจีนตาวานนึ แต่ถ้าพูดถึงวานแฝวานหมู แหน่งตายตัว ในเรื่องกินแหละเป็นตั้งแล้วก็ซ่องทางก็ลุยเลยก็ไอ้ตัวหนึ่งนี่ ไอ้ได้แล้วทางออดิบ โอ้ แรงไม่รู้ควังแต่กูมัมซะหรอก ท่านเหมือนหน้าพักมึงงั้นกูแลกคล้ายๆนมเปล่าเลย ไปประกาศหน้าพระนครเดี๋ยวนี้ถ้าบันนันก็ถวายบังคมลาไปยังไงไปเถอะ ผมก็ถวายตังคมครับอะไร ถวายบังคมมันต้องดูว่าถวายตังคม นายโถแกชื่อโถครับผมชื่อโถครับนามสกุลอ่ะนามสกุลผมก็ตั้งกินตั้งคอตั้งกระสอบไปเรื่อย อะไร นายโถนี่บ้านอยู่ไหนอ่ะบ้านอยู่เทเรนครับ มีเมียแล้วยังอ่ะเมียผมเคยมีครับ โอ้มีเมียแล้วอ่ะครับ นี่มาอยู่กันในปราบนานแล้วเหรอมาอยู่กัน1 ปีที่แล้วนู้นครับไอ้ปราบมันไปหาเบอร์ที่บ้านผม นี่พอดีกับมันตกเบอร์กับผมลอกยายเบียร์มันเม็ดกับมันอยู่นู่นครับอาจารย์ อยู่กันสองคนผมพอดีได้ช่วยกันเตื้อวัว ได้ช่วยกันเตื้อหมู ได้ช่วยกันไล่วัวได้ช่วยกันไล่หมู นายโถขอรับไปประกาศหน้าเมืองเดี๋ยวนี้นะไปประกาศหน้าเมืองว่าใครมีความสามารถจับเสือ ถ้าเสือถ้าฆ่าเสือตาย แล้วก็นี่เสือใหญ่ทรายศูนย์อะไร อ๋อกูเล่นคนนู้นเลยลาว นายโถนี่อยู่ไหนมาก่อนผมอยู่ห้องอาหารครับฮะ ห้องอาหารครับร้านไหนอ่ะห้าจกคาเฟ่ครับ โอ้นี่นักร้องเหรอครับนักร้องครับ นักร้องเหรอพ่อเขาบอกเขานักร้องนี่ลูก ดูท่าทางเขาน่าจะร้องเพลงเก่ง เพลงผมที่ร้องกันส่วนมากกับผมแต่งเองครับ ดัดแปลงมาจากเพลงเพื่อนมั่งดัดแปลงเองมั่งแต่งเองมั่ง คือผมส่วนมาก เขาไว้ร้องมากับเพลงแต่ส่วนมากผมไม่ชอบเพลงประเภท สโลว์ครับ ทูลกระหม่อมคะไหนลองให้เขาร้องเพลงให้ฟังสักเพลงดิค่ะพ่อคะหนูอยากจะฟังเพลงคนนี้ค่ะอุ้ยคนพุงโตๆอย่างนี้ร้องเพลงได้เหรอแล่พุงโตปฏิบัติร้องกับพุงติหรอ ร้องกับขอยดู แต่ถ้าพูดถึงขอยกับแพ้ขอยหมู นึ่งแล้วทำน้ำจิ้มอะไรอ่ะ เห็นคนพุงมากเหมือนเสียงดีหนึ่งอ่างกับพุงเดียวเท่าทำเหมือนเสียงร้อยไต่หง นายโถที่ชอบร้องเพลงประเภทกินครับ ต่อไปนี้ผมมีร้องเพลงให้คุณฟังสักเพลง เพลงนี้ชื่อว่ามนต์รักในครัว ผมดัดแปลงมาจากเพลงมนต์รักลูกทุ่งของไอ้ไพรคืนครับ ไพรวัลย์ ไพรวัลย์กับไพรคืนมาเหมือนกัน มนต์รักในครัวเหรอ ไม่เคยได้ฟังอันเลย ผมเชื่อว่าหม่อมพ่อแม่อ่อนได้ฟัง หม่อมพ่อฟังแต่เพลงเพราะๆ ตั้งเพลง คราวนี้ฟังเพลงในครัวมั่งละพรืออะไรเนี่ย ของไพรวัลย์น่ะ เพราะกับเพลงช้าๆ เพลงลูกทุ่ง อ้าว ลองดูเถอะ ของแกนะอุทยาน มาไม้กับมนต์รักในครัว หอมเอ่ย หอมแกงในอานทอดทิ้น รวยระรินคราวกลิ่น ไก่อบฟาง นั่นแหละครัวเตา ตั้งอยู่ใกล้ ขอบนาง เห็นวัวควายไถนาง ลอยปริ่มเป็นบึง อยากจะดมหอมหน่อย เอื้อมมือค่อยๆ ก็เอื้อมไม่ถึง เห็นยำแตงสีแดงๆ กับปูนึ่ง แปลงได้จะหยิบไปครึ่ง คราวข้าวที่มันเต็มจาน หอมดินคราวกลิ่นไอควัน แกงส้มป่นกับแกล้มนงคลาน ปิ้งลิงแผ่วผ่านทิวแถวต้นตาล แกงควายเอ๋ยชาวบ้าน ส่งกลิ่นแผ่วมา ได้ตีนเป็ดสักอันเป็นเหยื่อ แล้วก็มีย่างเนื้อ ตั้งเคียงพุงปลา ผักเสี้ยนดองของเรานั้นมีคุณค่า แกงไหลชาวบ้านผ่านมา หวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้ว่าคั่วนกยูง เสียงเบลกลิ่นจริงจังครุ้ง เสียงเจ็บในพุงพี่ก็ยอมคลาน โอ้ นี้เหรอ มนต์รักในครัว ครับ มนต์รักในครัว ลุยกับผม อุทยานในครัวก็มี เอา อุทยานในครัวขึ้นว่าไงอะ ชมพุงปลา ปลาร้าปลาจี่ ไข่กุ้งตาหยี น้ำชุบแมงดา ทอดไข่กุ้งนา ไส้งวงให้แมว ส่งกลิ่นเหม็นโฉกลัวคนนินทา ปลาดุกทำรา กุ้งนาอย่าทานในพอง อ้าว พอแล้ว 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 ฉันต้องการให้แกไปประกาศ ครับ ครับ ผมก็ร้องเพลงแล้วเพลินนี่ ละสังโยธามีประกาศหน้าอาณาจักร ใครฆ่ามันได้ให้ลูกรักแม่นักนะ แม่คว้าประลอบปลอบใจเจ้าธิดา ถ้าใครฆ่าเสือตาย พอให้เธอ อย่าบิดเบี้ยวพลิ้วไปนะลูกนะ ให้แม่ใจ เราเกิดเป็นหญิงจะหนีผู้ชายไม่ได้เลย จูงเนื้อทองแล้วคอยประคองได้ตามเชิญ ไม่ละเลยมาประกาศ ณ ราชธานี ตีกลองไอ้โต หึง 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 ใช่ เห็นว่าตีกลองแล้วร้อง เขาว่าตีกลองร้องเปล่า ฮั่นนะ กูตีกลองแล้วถึงกูร้องอะ หึง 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 เบา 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 ไอ้ไร ครับ อันนี้เสียงโฆษณา พี่น้องทั้งหลาย ถ้าใครมีความสามารถที่จะรู้ตัวว่าตนเองมีความสามารถ จงให้มาจับพยัคฆาพับแพ้ว เมื่อท่านต้องการจะจับพยัคฆาพับแพ้ว ถ้าท่านจับพยัคฆาพับแพ้วได้แล้ว พระราชาจะให้รางวัลเดือนธิดา ให้แต่งงาน และยังแบ่งนครให้ครึ่งหนึ่ง ถ้าใครมีความสามารถจับพยัคฆาได้ และก็ให้มาที่นครอุชเชนี พวกเราจะรอท่านอยู่ ถ้าใครมาก็ให้มาที่นครอุช ถ้าพ้นจากอุชก็ไปทางสันหลังไปถึงหัว วันหน้าไปลงเรื่องกินแล้ว ถูก กูเกิดมาวันหนึ่งๆ ไม่ต้องทำไรนี่ ให้ได้กินนะ ได้กินนะ ได้กินกันอยู่บายนะกู แล้วกูเกิดมาเพื่อกิน กูเวลากูไปทำบุญชาติหนึ่งชาติไหนกูขออธิษฐานให้เกิดมาเป็นควัน พอได้เคี้ยว โอ้ ไม่บายใจอะ กูอยู่บ้านไม่ได้ทำไร วันหนึ่งกูปล้ำแต่กูเดะแต่อย่างนี้กินได้ไหมล่ะ เชือดเนื้อหมูก็ไอ้บางๆ ก็ถึงกันที่ใส่ลงไปในทะ แล้วพอใส่ลงไปในทะแล้วไขว้ใหญ่โลนักแรงไม่ด้านไขว้แต่แบบนั้น อันนี้มึงว่าฝนตกปานนี้ เย็นๆ มันนี่ทำไรร้อยอะ นอน นอนในมือแต่หมกหัวมัน นั่งใต้ถุนนี่ถึงก่อไฟผิงกันถึงตั้งลูกตั้งเมีย สุกหัวเรากินดีหัว สุกหางกินหาง สุกตรงกลางกินไม่สักเลย ไอ้ไรหัวมัน นี่ต่อเรื่องนี้กู มึงไปบ้านกูกันนะ กูขอพร้าวมึงสักร้อย ทำไรอะ ไว้อีอุปสมบทลูกเต้า มึงยังลูกกันน่ะ ไม่ ลูกเต้า ลูกน้ำเต้าอันนะ ใช้พร้าวตั้ง 100 เดียว ไม่ กูใช้พร้าวหรอกสองหน่วยที่เหลือกูขาย นั่นเนาะ อยู่ใส่วันหนึ่งหนึ่งตามที่วันนั้นเรียกว่าเข้าการและอุปสมบทกล้วย บวชกล้วย มาบวชกับอุปสมบทมาแห่งเดียวกันแหละ ไม่ต้องทำไรวันหนึ่งหนึ่งกูเรียกว่าซื้อทิ้งแล้วกินหนมจีนเสร็จ พอถึงปันไปเลยกลางกว่าเรียนตังพึงสอบ ถึงไปเรียนกินซี่น้อยปันไปเลยหนมลูกครกตั้งอยู่โคม พอซดหนมลูกครกเสร็จปันไปเลยแล้ว หนมชั้นตั้งอยู่ ให้พอแต่ตัวพอ ตาหล่อดักรอกเล่นเรื่องกิน สองโยธามารอท่าที่หน้าประเทศ อยู่หน้าแกดูแจนีบุรี ถ้าบุคคลมาสมัครที่กรุงไกล จะพาเข้าในไปพบท้าวเจ้าบุรี ข่าวระบือลือไปทั่วทั้งประเทศ ทั่วทั้งเขตเวียงทองมีหมองสี คนรู้ทั่วกันตลอดที่นครอุชเชนี จะตั้งสักทีพวกโยธาไว้หน้าเมือง